ครับ สวัสดีครับ กลุ่มพวกเราก็เป็นกลุ่มเครื่องให้อาหารสัตว์นะครับ โดยฟีเจอร์แรกนี่ก็คือการตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆ จากตัวบอร์ดนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวจากจอ OLED กับในตัว Node-RED เนี่ยครับ ค่าก็จะ sync กันใช่ไหมครับ เมื่อสมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงว่าให้จับสัตว์ที่จากสีเขียวนะครับ มาเป็นสีสมมุติเป็นสีน้ำเงินนะครับ ปุ๊บ ก็เห็นว่าเมื่อเราทำการเปลี่ยนแปลงค่าจากในตัว OLED ก็จะไปเปลี่ยนในตัว Node-RED แล้วก็บอร์ดทุกบอร์ดที่เหลือก็จะรับรู้การตั้งค่าเหล่านี้ครับ แล้วก็เมื่อเราทำการปิดเครื่องและเปิดขึ้นมาใหม่เนี่ยไอการตั้งค่าต่างๆ ก็จะยังอยู่ครับผม
แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นตัวบอร์ดที่2นะครับผมจะเป็นบอร์ดที่อยู่ข้างบนนี้นะครับเอาไว้ดู status ปริมาณอาหารนะครับ ซึ่ง status ปริมาณอาหารเนี่ยก็จะโชว์ใน หน้าจอเว็บ Node-RED อยู่ตลอดนะครับผมอันนี้ก็คือจะไม่มีอาหารอยู่ที่ประมาณ 4%ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวต่อไปผมจะลองใส่อาหารสุนัข อาหารสัตว์จำลองนะครับผมเป็นโฟมนะครับ ก็จะลองใส่ลงไป ก็ปิดฝา และที่ตรง food level ในหน้าจอ Node-RED แล้วก็จะขึ้นมานะครับผมว่ามันมีปริมาณอาหารอยู่เท่านี้ครับผม
ในส่วนต่อมาจะเป็นบอร์ดที่3นะครับซึ่งจะเป็นส่วนในการตรวจสอบว่ามีสัตว์เข้ามาหรือไม่นะครับ ซึ่งใช้อัลตราโซนิกในการตรวจสอบว่ามีสัตว์เข้ามาหรือไม่ แล้วก็ color sensor ในการตรวจสอบว่าสัตว์ที่เข้ามาเนี่ยเป็นสีถูกต้องตามที่เราตั้งไว้หรือไม่นะครับ ซึ่งสีตอนนี้ที่ตั้งไว้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งเราจะลองเอาสีที่ผิดคือสีเขียวนะครับ เข้ามานะครับ จะสังเกตว่าเนี่ยมันตัวที่ให้อาหารจะไม่ยอมเปิดนะครับ ถ้าเราเอาสีน้ำเงินเข้ามานะครับ ก็จะผ่านการ debounce แล้วก็ถ้ามันตรวจสอบถูกต้องเราก็จะส่ง MQTT subscribe ไปที่บอร์ดที่4ครับ
ซึ่งบอร์ดเบอร์ 4 ก็จะ subscribe ที่ topic ดังกล่าวไว้นะครับ พอบอร์ดเบอร์ 3 detect ก็จะ publish status มาที่ บอร์ดเบอร์ 4 ว่า detect สัตว์ได้แล้ว บอร์ดเบอร์ 4 ก็จะทำการสั่ง go ให้เปิดฝาถาดเพื่อให้สัตว์เนี่ยเข้ามากินได้นะครับ ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยตัวบอร์ดเบอร์ 4 ก็จะมีการเช็คอาหารที่อยู่ในถาดว่า มีอาหารอยู่ไหมโดยการใช้เลเซอร์กับ LDR นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีอาหารอยู่เนี่ยก็จะทำการ publish ไปที่บอร์ด 5 ให้ทำการเปิดให้อาหารไหลลงมา ตามค่า feed time ที่ได้เซตเอาไว้นะครับ ตามที่ได้เห็นก่อนหน้านี้ ซึ่งพอสัตว์กินเสร็จแล้วแล้วสัตว์ได้เดินออกมาเนี่ยตัวบอร์ดเบอร์3เนี่ยก็จะ publish มาว่าตอนนี้ไม่มีสัตว์อยู่แล้วบอร์ดเบอร์4ก็จะทำการปิดฝานะครับ ครับก็อันเนี้ยก็จะเป็นอีกรอบหนึ่งก็เราก็จะเห็นว่าตอนนี้มันมีอาหารอยู่ ไอตัวอาหารเนี่ยมันก็จะบังเลเซอร์ที่ยิงมาที่ LDR นะครับ ก็จะเห็นว่าไอตัวฝาของบอร์ดเบอร์5เนี่ยไม่ได้เปิดขึ้นมาเพื่อให้อาหารไหลลงมาครับ
ตอนนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของระยะเวลาที่จะให้อาหารได้อีกรอบครับ เพื่อจำกัดปริมาณการให้อาหารของสัตว์นะครับ โดยในที่นี้เราตั้งชื่อว่า time interval นะครับ โดยตอนนี้เราตั้งเวลาให้อาหารไว้ 1 วิครับ แล้วก็ time interval เป็น 30 วินะครับ โดยอันนี้คือเมื่อสัตว์ใส่เสื้อสีน้ำเงินเดินเข้ามานะครับ ตัวฝาก็จะเปิดออกครับ แล้วก็ ฝาให้อาหารก็จะเปิดหนึ่งครับ แล้วก็สัตว์ก็จะเดินกลับออกไปครับ ฝาที่ให้อาหารก็จะปิดลง แต่เมื่อสัตว์เดินเข้ามาอีกรอบนะครับ ฝาอาหารก็ควรจะเปิดขึ้นมาครับ แต่ฝาที่ให้อาหารเนี่ยก็จะไม่เปิดครับ เพราะว่ายังไม่ถึงระยะเวลา time interval ที่ตั้งไว้ครับ ก็สัตว์ก็จะเดินออกไปครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ